สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ข้อความนี้ดูเหมือนจะให้คำพูดที่ปลอบโยนและให้กำลังใจดังต่อไปนี้ การยอมรับความทุกข์ในอดีต แม้ว่าความทุกข์จะผ่านไปแล้ว แสดงให้เห็นว่าคุณได้เอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้ว มุ่งเน้นไปที่ความสุขและความสมหวัง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการค้นพบความสุข ในความสุขของคุณ ของคนที่คุณรัก นอกจากนี้ยังแนะนำว่าการกระทำอันมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อ เช่นการทำบุญและบริจาคทาน สามารถนำมาซึ่งความสงบภายในและความสมหวังได้ คำเตือนเกี่ยวกับความโลภ ข้อความเตือนเกี่ยวกับความโลภมากเกินไป โดยระบุว่าอาจนำไปสู่การสูญเสีย ความอดทนและความเพียรพยายาม เน้นย้ำถึงความสำคัญของความอดทน โดยใช้การเปรียบเทียบกับการรอให้ต้นไม้ออกผล ความหวังสำหรับอนาคต ข้อความนี้ให้ความหวังสำหรับโชคลาภ การได้มาได้ของที่หายไปคืนมา การหาคู่ครองที่เหมาะสม และการหายจากอาการป่วย ตัวเลขนำโชค เจ็ด และ เก้า ถือเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับผู้รับ โดยรวมแล้วข้อความนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างคำแนะนำทางจิตวิญญาณ คำแนะนำในการใช้ชีวิต และการทำนายดวงชะตาเล็กน้อย ข้อความนี้กระตุ้นให้ผู้รับมีสมาธิกับความสงบภายในใส่ใจการกระทำของตนเอง และยังคงมีความหวังสำหรับอนาคตที่สดใส ซึ่งการตีความนี้ขึ้นอยู่กับข้อความที่ให้มา สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า การทำนายดวงชะตา ไม่ควรที่จะเชื่อมั่นมากเกินไป แต่ควรใช้วิจารณญาณจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การทำนายดวงชะตานี้ค่อนข้างมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งในเรื่องของโชคร้าย ส่วนแรกวาดภาพที่ดูสิ้นหวัง สื่อถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และความโชคร้าย โดยกล่าวถึงการถูกพายุหมุนพัดกรรโชก สื่อถึงความโชคร้ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่คาดคิด กรรมนำพาคุณไปสู่ความยากลำบาก สื่อถึงการกระทำในอดีตที่ก่อให้เกิดความยากลำบากในปัจจุบัน ชีวิตที่เหนื่อยล้าเหมือนกับการ กลิ้งปูนขึ้นเนินเขา อุปมาอุปไมยนี้เน้นถึงการต่อสู้ที่ยากลำบาก และความรู้สึก ที่เหนื่อยล้าตลอดเวลา สุขภาพและความสัมพันธ์ อาการป่วยไม่ร้ายแรงนัก นำเสนอข่าวดีเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับสุขภาพ ยังห่างไกลจากการหาคนรักมาก บ่งชี้ถึงความยากลำบากที่อาจเกิดขึ้นในการหาคู่รัก สังคมและการเงิน เพื่อนจะโกรธเคืองเรื่องไร้สาระ ทำนายถึงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับเพื่อน ลูกหนี้ที่หลบหนี จะไม่มีวันติดต่อมา แสดงให้เห็นว่าหากคุณเป็นหนี้เงิน คุณอาจไม่สามารถเรียกเก็บเงินนั้นได้ สำหรับในเรื่องของครอบครัว หากคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณคงได้ลูกสาวแน่ๆ ซึ่งทำนายเพศของลูกที่อาจเกิดขึ้น ตัวเลขนำโชคได้แก่หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด และหมายเลขเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขนำโชคให้แก่ท่าน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ซึ่งการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต มุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆแทนที่ท่านจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้พยายามมุ่งเน้น ไปที่สิ่งดีๆ ในชีวิตและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น การสร้างโชคของคุณเอง จำไว้ว่าการกระทำและการเลือกของคุณมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับคำทำนายนี้ พยายามจำไว้ว่า มันเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังพลังงานบวก และตัดสินใจอย่างมีสติเพื่อสร้างชีวิตที่คุณมีความสุข
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
อุปมาคำอธิบายเปรียบเทียบตัวเลขนำโชคกับ เรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกสินค้ามากมาย ที่แล่นไปอย่างสงบสุข ตัวเลขนี้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และโชคลาภ ความมั่งคั่งและความสำเร็จ เชื่อกันว่า ผู้ที่ทำนายตัวเลขนี้จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน และความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ และความปรารถนาที่สมหวัง ทางด้านความรักและการแต่งงาน ตัวเลขนี้รับรองว่าชีวิต รักจะประสบความสำเร็จและความสมหวัง พร้อมทั้งมีโอกาสพบกับคู่ครองที่สมบูรณ์แบบและมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนี้ช่วยปกป้องคุ้มครองจากความเจ็บป่วย และช่วยให้หายป่วยได้โดยเร็ว ชัยชนะทางกฎหมาย เชื่อกันว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้ จะได้รับชัยชนะในข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งตัวเลขนำโชคที่กล่าวถึงโดยเฉพาะก็คือหมายเลข เก้า หมายเลข สี่ และหมายเลข ห้า ดังนั้น การตีความดวงชะตาทำนายนี้ ให้ความหมายที่แท้จริง และตัวเลขเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบทตามกาลเวลา และบริบทในช่วงระยะเวลานั้น
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ความยากลำบากและความยากจน การอ่านดวงชะตานี้บ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความยากลำบากทางการเงินและความยากจนที่อาจเกิดขึ้นได้ ศัตรูรอบตัว ระวังผู้คนรอบข้างคุณ เนื่องจากอาจมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ หรือผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ ชัยชนะจากการฟ้องร้อง แม้ว่าโดยรวมแล้ว จะมีโทนเชิงลบ แต่ก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่า การฟ้องร้องที่กำลังดำเนินอยู่จะประสบความสำเร็จ การทวงหนี้ น่าเสียดายที่การทวงหนี้จากผู้ที่เป็นหนี้คุณดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ ข้อควรระวังในการแต่งงาน การอ่านครั้งนี้แนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรรีบร้อนแต่งงาน การพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการแต่งงานในอนาคต กล่าวโดยรวม การอ่านดวงชะตานี้แสดงให้เห็นภาพช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังให้ความหวังอีกด้วย ในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากทางการเงินและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในประเด็นทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามควรใช้ความระมัดระวังในความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงาน เลขนำโชค หก สาม และ แปด ถือเป็นโลกเป็นเลขนำโชคในช่วงเวลานี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์และการกระทำ การเลือกของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ ควรพิจารณาขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เชื่อถือได้ ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คุณเหมือนคนใบ้ที่ถูกตำหนิและไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ ซึ่งหมายถึงความรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถสื่อความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคุณได้ ซึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังหรือถูกมองข้าม การอุปถัมภ์ที่คุณได้รับนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อคุณตื่นนอน ซึ่งเป็นการเตือนว่าอย่าพึ่งพาการสนับสนุนหรือการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งบ่งบอกว่าข้อได้เปรียบที่ได้รับรู้ได้นั้นอาจเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวหรือลวงตา อย่าคิดที่จะคบหากัน มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหาเช่นนี้ เป็นการเตือนที่หนักแน่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบโรแมนติก อาจหมายความว่าความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความท้าทายหรือความทุกข์ใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามคุณยังโชคดีที่หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณจะชนะคดี ซึ่งช่วยสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆ ท่ามกลางความคิดเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอาจจะเอาชนะในเรื่องกฎหมายได้ เพื่อนที่จริงใจของคุณจะสนับสนุนความสำเร็จในอาชีพของคุณ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง และการสนับสนุนที่พวกเขาสามารถให้ได้ในอาชีพของคุณ คุณอาจพบลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนที่เคยแยกทางกันแต่แทบไม่พบโชคลาภเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมต่อกับการเชื่อมต่อที่หายไปอาจเป็นไปได้ แต่โดยรวมแล้วโชคลาภอาจหาได้ยาก ตัวเลขนำโชค เจ็ด สาม และ ห้า ตัวเลขเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ด หมายถึงจิตวิญญาณ โชค การบรรลุเป้าหมาย เลขสาม หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเติบโต และหมายเลขห้า อิสรภาพ การผจญภัย การเปลี่ยนแปลง การทำนายดวงนี้ดูจะเน้นย้ำถึงความระมัดระวังการพึ่งพาตนเอง และความเสี่ยงต่อความท้าทายในชีวิตส่วนตัว เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ในขณะที่แนะนำว่าความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและโชคลาภโดยรวมอาจบรรลุผลได้ยาก หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่มีความสุข ลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ หนึ่ง การเขียนไดอารี่ เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณเอง สอง การบำบัด เพื่อสำรวจอารมณ์ของคุณและพัฒนากลไกการรับมือ สาม การสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เพื่อให้การสนับสนุนและมิตรภาพ สุดท้ายมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอาชีพของคุณ เพื่อค้นหาความสมบูรณ์และความพึงพอใจในการทำงานของคุณ อย่าลืมให้ความสัมพันธ์กับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นอันดับแรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวที่ไว้ใจได้
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
กรรมดี ข้อความหลักคือการกระทำที่ดีในอดีตของคุณ เช่นความดีความชอบ จะนำมาซึ่งผลดีในชีวิตนี้ ความเจริญรุ่งเรืองและความสะดวกสบาย คุณจะได้รับสัญญาว่าจะมีชีวิตที่หรูหรารวมถึงบ้านที่สะดวกสบาย ความเคารพจากผู้อื่น คนรับใช้ที่คอยช่วยเหลือคุณและความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ และอุดมสมบูรณ์ การปกป้องและอำนาจ ภาพของราชาสิงโตที่รายล้อมด้วยบอดี้การ์ด เน้นย้ำถึงชีวิตที่ปลอดภัยและมีอำนาจ ความสงบและความเงียบสงบ คุณจะได้รับชีวิตที่ปราศจากความกังวลใจ และเต็มไปด้วยความสงบภายใน ตัวเลขนำโชค ตัวเลขสอง ศูนย์ และเก้า ถือเป็นมงคลและอาจนำโชคมาให้ นี่คือความเชื่อทางจิตวิญญาณและความถูกต้องและการตีความของการอ่านดังกล่าว อาจแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล และบริบทเฉพาะของการปฏิบัติในการทำนายดวงชะตา จำไว้ว่า แม้ว่าการอ่านนี้จะให้ความหวัง แต่ก็ไม่ได้รับการประกันผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง ท้ายที่สุดแล้ว วิธีที่คุณตีความและดำเนินการตามข้อความดังกล่าวนี้ เป็นทางเลือกส่วนบุคคล โดยการใช้วิจารณญาณของท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การอ่านในครั้งนี้บ่งบอกถึง รายละเอียดดังนี้ มันเหมือนกับว่าคุณอยู่ในภวังค์และแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลย นี่อาจหมายถึงช่วงเวลาแห่งการทบทวนตนเอง หรือความต้องการแสดงออกถึงตัวเองมากขึ้น ชะตาชะตากรรมของคุณไม่สามารถคาดเดาได้ นี่หมายถึงความไม่แน่นอนและบางทีอาจเป็นอนาคตที่คาดเดาไม่ได้ สำหรับคุณที่กำลังตั้งครรภ์ คุณอาจกำลังมีลูกสาว นี่คือการทำนายเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเพศของลูก โอกาสที่คุณจะค้นพบสมบัติที่สูญหายไปนั้นแทบจะไม่มีเลย เช่นเดียวกับโอกาสที่จะหายจากความเจ็บป่วย นี่บ่งบอกถึงความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ความยากลำบากในการค้นหา สิ่งที่มีค่าและอาจต้องดิ้นรนกับสุขภาพ อย่างไรก็ตามคุณจะพอใจที่จะมีคู่ครอง นี่อาจหมายถึง ด้านบวกของชีวิตคุณ นั่นคือความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกับคู่ของคุณ โชคยังมาไม่ถึงคุณ ดังนั้นจงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง นี่คือคำเตือนทั่วไปที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด การรับฟังควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย เพราะการอ่านดวงชะตาจะช่วยให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณ ตัวเลขนำโชค สี่ สอง และ สาม ตัวเลขเหล่านี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในการ ทำนายดวงชะตาต่างๆ คุณสามารถเลือกตีความตัวเลขเหล่านี้ในแบบของคุณเอง หรือใช้เป็นแนวทางในการเล่นโชคก็ได้ นี่เป็นการตีความการอ่านดวงชะตาแบบหนึ่งเท่านั้น ความหมายที่แท้จริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวิธีการทำนายดวงชะตาที่ใช้และความเชื่อของท่านเอง ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเรา ทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านหรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่าน ติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอพลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ